หลายคนก็จะเจอปัญหาตรงนี้นะครับ จะดึงออกยาก อันนี้ผมก็มีเทคนิคมาแบ่งปันครับ สำหรับที่ผมใช้อยู่นะครับ ครับ ผมจะแกะให้ดู อันนี้ผมถอดแล้ว หลังจากใช้งานเสร็จครับ ใช้ใช้ยางในรถนะครับ พัน เป็นปั๊มถ้าเป็นท่อสามนิ้วนี่ก็จะ ถอดยากครับ เพราะว่าขนาดท่อ เขาใหญ่ครับ แล้วก็นี่ครับกำไม่รอบครับ เวลาเราดึงก็ จะออกยากครับ ก็เทคนิคอยู่ตรงนี้ครับ อ่านี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นรอยรอยผ่านะครับ รอยผ่านี้เราจะผ่าแบบ อ่าตรงนี้ครับ จะผ่าแบบเฉียงหรือว่าแบบตรงก็ได้ครับ ผ่าลึกเข้าความลึกประมาณสองนิ้วนะครับ ผ่าจาก นี่ครับ ผ่าเข้ามาประมาณสองนิ้ว เวลาเรารัด ยางในรถนะครับ เวลาเราเอามารัด จะทำให้เขาแน่นกว่าเดิมครับ แน่นกว่าที่เราไม่ได้ผ่าครับ แล้วท่อก็จะไม่หลุดครับ ก็ทางน้ำออกก็เหมือนกันนะครับ ถ้าแบบนี้จะรัดแน่นครับ แล้วก็อากาศจะ ไม่เข้าครับ เวลาเรารัด เราจะค่อยๆรัดไล่ไล่ไล่จากส่วนนี้นะครับ ขยับออกมาเข้าไปข้างใน ก็จะทำให้ ความแน่นแน่นได้เยอะครับ เพราะว่าเราผ่า ผ่าตรงนี้แล้ว เขาจะมีพื้นที่ในการหดตัวครับ เวลาเรารัดสาย ก็จะทำให้แน่นขึ้นครับ แล้วก็อากาศจะไม่เข้าครับสำหรับท่อดูด ส่วนท่อออกครับ อันนี้เป็นท่อออก ขนาดสามนิ้วเหมือนกันครับ อันนี้เป็นท่อออกนะครับ ท่อออกก็จะผ่าแบบนี้ก็ได้ครับ ผ่าตรงผ่าเฉียงได้หมดครับ ครับ เวลาเรารัดตัวนี้เขาจะหุบเข้าไปครับ ก็จะมีพื้นที่ว่างตรงนี้แล้วเขาจะทำให้ให้แน่นขึ้นครับ เวลาเรารัดน้ำปั๊มแรงๆครับ ยังไงก็อยู่ครับ สามนิ้วก็อยู่ครับ ถ้าใครที่ใช้ปั๊มสามนิ้วจะรู้นะครับ ว่าความแรงน้ำจะเยอะ ก็ ผ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ยางในรัด เวลาเราถอดก็จะถอดง่ายครับ เพราะว่าเวลาเราโยกตัวนี้เขาจะอ้าออกได้ครับ นี่ครับ จะทำให้เราถอดง่าย เหมือนกับ เหมือนกับท่อดูดครับ นี่ครับ อันนี้ท่อดูดก็ ถอดง่ายครับ เป็นท่อสามนิ้วครับ ที่ใช้ในพื้นที่ไกลๆครับ แล้วก็จำเป็นต้องเก็บเก็บสายเก็บปั๊มครับ อันนี้ผมจะดึงให้ดูครับมือเดียว อันนี้ผมจับกล้องอยู่ครับมือหนึ่ง ถอดง่ายครับ นี่ครับ โยกโยกก็โยกโยกก็หลุดแล้วครับนี่ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ สำหรับ เทคนิค นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ